ก็สวัสดีครับนักเรียนครูชัยวัฒน์นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ กรดนะครับ กรด คงจะศึกษาเกี่ยวกับเบสคงไม่พอนะฮะ กรด เพราะอะไรเพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ยครูไม่อยากที่จะทำนานๆนะครับไม่ใช่ทำนานๆสิคลิปหนึ่งเนี่ยไม่อยากที่จะให้มันยาวเกินสัก10นาทีนะครับนั้นคลิปนี้เราก็มาศึกษาเรื่องกรดกันซะก่อนแล้วกันนะครับ กรดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับกรด เราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือ นะครับเราจะแบ่ง ตามนะฮะ แบ่งตามการ เกิดนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยนะครับก็จะแบ่งตาม โครงสร้างนะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถแบ่งกรดออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือ1แบ่งตามการเกิดและก็2แบ่งตามโครงสร้างทีนี้เรามาดูว่า กรดที่แบ่งตามการเกิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ อันที่1ก็คือกรดอินทรีย์นะครับ กรดอินทรีย์นะครับ และก็ กรดอะ นินทรีย์นะครับ ถ้าแบ่งตามการเกิดเราจะแบ่งกรดออกเป็น2ชนิดก็คือกรดอินทรีย์และก็ กรดอะนินทรีย์นะครับ กรดอินทรีย์เนี่ยก็จะเป็นกรดที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ก็ได้แก่ พวกกรดอะซิติกนะครับเช่น CH3 เนี่ย COOS เนี่ยนะ COOS นะครับ COOS นะครับ ก็คือ CS3 COOS ใช่ไหมครับ กรดนี้มีชื่อว่ากรด อะซิติกนะครับเป็นกรดน้ำส้มนะครับ ซึ่งกรดอะซิติกเนี่ยนะครับเป็นกรดอินทรีย์เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับส่วนกรดอันที่2ก็คือกรดอะนินทรีย์ เป็นกรดที่เราเนี่ยนะครับสังเคราะห์ขึ้น กรดอะนินทรีย์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นนะครับแบ่งออกได้เป็น กรดไฮโดรนะครับ กรด ไฮโดร กรดไฮโดร แล้วก็ กรด ออกซีนะครับหรือว่ากรดออกโซนั่นเองนะครับ สำหรับกรดไฮโดร เราก็รู้ว่ากรดไฮโดรก็จะประกอบไปด้วยไฮโดรเจน บวกกับอะ โลหะนะครับเราจะเรียกว่ากรดไฮโดร ส่วนกรดออกซีก็จะประกอบไปด้วยไฮโดรเจนบวกอะ โลหะนะครับ และก็ออกซิเจนนะครับเราจะเรียกว่ากรดออกซี ซึ่งกรดไฮโดรเนี่ยนะครับตัวอย่าง ก็คืออะไรบ้างครับที่มีไฮโดรเจนและก็อะโลหะ HCl ใช่ไหมครับ SF ใช่ไหมฮะ SBr นะครับพวกนี้ จะจัดว่าเป็นกรดไฮโดรนะครับก็จะประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและอะโลหะนะครับส่วนกรดออกซีนะครับ ก็จะมีอะไรครับไฮโดรเจนอะโลหะและก็ออกซิเจนมีอะไรบ้างที่เป็น ไฮโดรเจน อะโลหะ แล้วก็ออกซิเจนนะครับก็คือกรดไนตริก SNO3 ใช่ไหมครับมีอะไรอีกไหม ไฮโดรเจน ซัลเฟอร์แล้วก็ออกซิเจนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกรดออกซีใช่ไหมครับประกอบด้วยไฮโดรเจนอะโลหะและก็ออกซิเจนโอเคนะครับถ้าแบ่งตามการเกิดเนี่ยนะครับเราก็จะแบ่งเป็นกรดอินทรีย์ กรดอนินทรีย์ซึ่งกรดอนินทรีย์เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นกรดไฮโดรและก็กรดออกซี ต่อไปเรามาดูนะครับ กรดประเภทที่2ถ้าเราจะแบ่งตามโครงสร้างนะครับเราก็จะแบ่งได้เป็น นะฮะอันแรกก็คือ กรด มอนอนะครับ โปรติกนะฮะกรดมอนอโปรติก กรดมอนอโปรติกมอนอก็คือ1นั่นก็หมายความว่ากรดมอนอโปรติกเนี่ยนะครับในโมเลกุลของกรดจะมีไฮโดรเจนอยู่1นะครับ อย่างเช่นนะฮะเช่น HCl นะครับ SBr นะครับหรือแม้แต่ SF นะครับก็คือในโมเลกุลของกรดเนี่ยนะครับจะมีไฮโดรเจนอยู่1เมื่อนำไปแตกตัวนะครับหรือเมื่อนำไปละลายในน้ำนะครับอย่างเช่น HCl เนี่ย นำไปละลายในน้ำมันก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและก็ Cl ไอออน ซึ่งกรดมอนอโปรติกเนี่ยเมื่อนำไปละลายในน้ำแล้วก็จะแตกตัวไฮโดรเจน อยู่1อะตอมนะครับเราเรียกว่ากรดมอนอโปรติก อันที่2นะฮะ อันที่2นะครับ อันที่2ก็จะเป็นกรด นะครับกรดได โปรติกนะฮะก็คือกรดไดโปรติก ไดก็คือ 2 นั่นก็คือในโมเลกุลของกรดชนิดนี้เนี่ยจะมีไฮโดรเจนอยู่ 2 อะตอมก็อย่างเช่น อะไรครับที่มี 2 อะตอม S2 SO 4 ใช่ไหมครับ ในโครงสร้างโมเลกุลของกรดไดโปรติกเนี่ยจะมีไฮโดรเจนอยู่ 2 อะตอม และเมื่อเรานำกรดชนิดนี้เนี่ยนะครับ ไปละลายในน้ำ นะฮะมันก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเจน 2 อะตอม ไฮโดรเจนไอออนเนี่ยนะฮะ2อะตอม โอเคไหมครับเนี่ยนะฮะมันก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเจน 2 อะตอม เราเรียกว่ากรดไดโปรติกนะครับ กรดประเภทที่ 3 นะครับ กรดประเภทที่ 3 เขียนตัวไหนดีอ้าวแวดปึ๊บนะครับกรดประเภทที่ 3 ก็คือกรดโพลีโปรติกนะครับ กรดโพลี นะฮะโปร ติกนะฮะใส่คำว่ากรดหน่อยก็ดีนะฮะกรดโพลีโปรติก จริงๆแล้วบางตำราเนี่ยเขาอาจจะใช้กรดไตรโปรติกก็คือมี 3 อะตอมนะครับ แต่ครูขอใช้คำว่าโพลีโปรติกบางทีมันอาจจะเป็น 3 หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็น 4 โมเลกุลก็ได้ แต่ในระดับม.ปลายของเราเรามักจะเจอแค่ 3 อะตอมในโครงสร้างของกรดชนิดนี้ก็ได้แก่นะฮะเช่นนะครับ เช่น S3 PO4 นะครับนะฮะ ที่เราเจอบ่อยๆนะครับ เราเรียกว่ากรด โพลีโปรติกนะครับ โอเคนะครับสำหรับความหมายของ กรดนะครับไม่ใช่ความหมายของกรดสิลักษณะของกรดทั่วๆไปเนี่ยนะครับที่เราจะมักจะเจอนะครับเราก็จะแบ่งกรดออกเป็น1แบ่งตามการเกิด 2 แบ่งตามโครงสร้างนะครับถ้าแบ่งตามการเกิดก็จะเป็นกรดอินทรีย์และกรดอนินทรีย์นะครับซึ่งกรดอนินทรีย์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นกรดไฮโดรและกรดออกซีถ้าแบ่งตามโครงสร้างก็จะแบ่งเป็นกรดมอโนโปรติกกรดไดโปรติกและกรดโพลีโปรติกโอเคนะครับทีนี้การเรียกชื่อนะครับการเรียกชื่อ ครูก็ขออยากจะบอกวิธีการเรียกชื่อแบบง่ายๆนะครับแบบไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ถ้าเป็นกรดไฮโดรนะครับกรดไฮโดร การ เรียกชื่อแล้วกันนะครับไว้ตรงนี้ ถ้าเป็นการเรียกชื่อถ้าเป็นกรดไฮโดรอย่างเช่น HCl เนี่ยเราจะเรียกชื่ออย่างไรนะครับเราก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า ไฮโดรนะครับ ให้เราขึ้นต้นด้วยคำว่าไฮโดรแล้วก็ตามด้วย อะโลหะนะครับ แต่เปลี่ยนพยางค์ท้ายของอะโลหะเป็นอีก อย่างตัวนี้ คลอไรด์ใช่ไหมครับ ที่มาเกาะกับ ไฮโดรเราก็จะเปลี่ยนจากคลอไรด์เป็นคลอริก ก็จะได้เป็นไฮโดร คลอ ริกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับไฮโดรโบรมิกเอ้ยไม่ไฮโดรฟลูออริกนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฮโดรโบรมิกนั่นเอง และที่ 2 ก็คือการเรียกชื่อกรดออกซีเนี่ยนะครับ เช่น S NO 3เนี่ยนะครับ ให้เราอ่านเฉพาะหรือว่าเรียกชื่อเฉพาะ อะโลหะนะครับ ให้เราเรียกชื่อเฉพาะอะโลหะ แล้วก็เปลี่ยนพยางค์ท้ายของอะโลหะเนี่ยเป็นอีกซะ เราก็จะได้เป็นกรด นะฮะกรด ไนตริกนั่นเองนะครับกรดไนตริกนะครับ กรดตัวนี้ก็จะเป็นกรดซัลฟูริกโอเคนะครับสำหรับกรดก็มีประมาณนี้นะฮะ